เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะคะทุกคนบ้านมืด อันนี้มันถุงปุ๋ยนี่ อันนี้มันไม่ใช่ถุงเงินนะอันนี้มันถุงปุ๋ยนะ ถุงเงินอยู่ไหนลูก ปุ้ยอันนี้มันพี่ปุ้ย อันนี้มันพี่ปุ้ยเนี่ยไม่ใช่น้องนี่น้องอยู่ไหนอ่ะ น้องอยู่ไหนอ่ะถุงเงิน ถุงเงินเมียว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  อ่ะเมียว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  น้องอยู่ไหนลูก ปุ้ยน้องอยู่ไหน ไหนน้องอ่ะลูก อันนี้มันถุงปุ๋ย อันนี้มันถุงปุ๋ยไม่ใช่ถุงเงินนะ ถุงเงินอยู่ไหน น้องนอนอยู่ในมุมนั้นนะลูก ถุงเงิน เมียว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  นอนอยู่ใต้นี่ ถุงเงิน เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะมาแม่อุ้มมาออกมาหาแม่ก่อนลูก เดี๋ยว เอ๊บโอ้ย โอ้ย อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยปุ้ยมาเลี้ยงน้องแล้ว อ่ะปุ้ยมาเลี้ยงน้องหน่อยแล้ว ถุงเงินเอานี่ลูกแม่เหรอ อันนี้ถุงเงินลูกแม่ปะเนี่ยไปนอนมาลูกอ่ะ ถุงเงินไปนอนมาเหรอคะ อ๋อ ทุกคน น้องถุงเงินของดิฉัน กินอีกแล้ว <laughs> ปลุกมากินเหรอไม่ได้ปลุกมากินหรอกนะ ไม่ได้ปลุกมากินนะ ข้าวซ่วมยังวันนี้ข้าวซ่วมยัง กินอาหาร หิวข้าวเหรอลูกเหรอ โอ้น้องหิวข้าวเหรอ ฮะ น้องหิวข้าวเหรอ <laughs> อันนี้ถุงปุ๋ย อันนี้ถุงปุ๋ยลูกชายแม่ อ๋ออันนี้ถุงปุ๋ยลูกชายแม่โอ้กลัวแม่ไม่รัก กลัวแม่ไม่รัก ถุงเงินต้องเรียกเขาทุกวันทุกวันค่ะ ไม่มีเขากินอาหารนี้ค่ะไม่อาหารเปียกอาหารแปลกอะไรทั้งนั้น กินอาหารนี้ค่ะ กินอาหารนี้ค่ะ อันนี้ถุงอะไรเนี่ยอันนี้ถุงอะไร อันนี้ถุงอะไรเนี่ยฮะ ถุงปุ๋ยเหรอ กินน้ำก่อน ไม่ทะเลาะค่ะอยู่ด้วยกันได้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาส่งค่ะอีกหนึ่งอาทิตย์ อีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวมาส่ง ถุงปุ๋ย อ่ะ อ่ะ เออ เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ยอ่ะนอนนอนนอนเออ โอ้ย ตัวนี้ก็น่ารักเนี่ยตัวนี้แม่ก็รักนะ เออตัวนี้แม่ก็รักนะไม่ใช่ไม่รักนะตัวนี้แม่ก็รักอยู่ ไม่ซื้อมาแต่ว่าก็ไม่นอนนะซื้อมาให้ เขาชอบนอนเย็นๆเนี่ย น้ำหมดหรือยังลูกหิวน้ำเหรอ อุ้ยน่ารักหิวน้ำเหรอลูกเหรอ บ้านสไลเดอร์ หลายบาทนะทุกคน <laughs> ซื้อมาหลายบาทแต่ว่านางไม่อยู่นางลงได้นะเดี๋ยวจะเอานางขึ้นให้ดูนางลงได้ นางลงเป็น อิ่มแล้ววะลูก อิ่มยัง หน้างอคอหักนะเป็นเหมือนปลาทูแม่กองเลย เป็นเหมือนปลาทูแม่กองเลยเขาเพิ่งนอนตื่นนะคะเขาก็จะแบบจะง่วงๆนิดหน่อย <laughs> ทำไมหน้างอคอหักเงี้ยล่ะทำไมหน้างอคอหักเงี้ยล่ะเป็นปลาทูเหรอเป็นปลาทูเหรอลูกเหรอ ทำไมหน้างอคอหักอย่างงี้ล่ะ อ่ะ อ๋อกินอิ่มแล้วก็นอนเลยกินอิ่มแล้วมันก็สบายจังเลยอ่ะ เอ็นดูขันใส่น้ำยังไม่ได้ไปซื้อลืมอันนี้ก็ของหมาลืมซื้อแต่บ้านซื้อแต่ทรายมาเอ้าหันซ้ายหันขวาลืมซื้อไอ้ที่ให้น้ำน้อง เอ้ย เอ้ยขันเงิน ขันเงิน <laughs> ทานหมดเหรอลูก ทานหมดเหรอ อ๋อทานหมด ทานมันหมดเออทานมันหมด เออ <laughs> ทานหมด <laughs> ทานหมดเหรอ ใช่นางไม่มีเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนมาเดี๋ยวทีนี้แหละสนุกแหละเดี๋ยวเพื่อนนางมาเดี๋ยวอีขัน เออนอนโอ้นอน <laughs> นอนเหรอลูกเหรอโอ้ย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 ไหนแม่รักแม่ยังรักแม่ก่อน รักแม่ก่อนเร็วๆรักแม่ยัง รักแม่ยังโอ้รักแม่ยัง <laughs> ขี้เกียจนะเราอะ ทำไมขี้เกียจจัง เขามีที่สับเล็บค่ะตรงนี้สับเล็บเขาจะสับเล็บกับตรงนี้กับตรงนี้ ถุงเงินถุงทองเนี่ย เขาลงเป็นเนี่ยเห็นไหมทุกคน นี่สับเล็บละสับเล็บละ ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหนลูก ห้องน้ำอยู่ไหนแต่เขาจะงองแงนะถ้าเขาลมไม่ดีอุ้มเขาเขาก็จะร้อง แต่เหมือนตอนนี้เขาเพิ่งตื่นไงไปปลุกเขามาเมื่อกี้ ไปปลุกเขามา เข้าห้องน้ำยังลูก <laughs> ทำไมหน้าตามันดูโศกเศร้าจังวะ ฮะทำไมหน้าตามันดูโศกเศร้าเสียใจอะไรอาวรณ์ ฮะ ทำไมหน้าตามันดูสลดโศกเศร้า ถ้าเนี่ยน้ำเนี่ยน้ำติดเนี่ยเอานอนกับแม่เลยนอนท่าเดียวกันเลย นอนท่าเดียวกับแม่เลยนะ นอนท่าเดียวกันเลย ไม่ให้อุ้มค่ะ นอนท่าเดียวกับแม่เลยเหรอ ทำไมนอนท่าเดียวกับแม่เลยล่ะ ฮะ นอนท่าเดียวกับแม่เลยเหรอ ฮะ อย่าสวบแม่นะ อย่าสวบแม่นะขอร้อง โอ้วันนี้ไล่ตบแมงวันฉ่ำมากแมงวันหลังบ้าน ไป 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 <laughs> ไป มานี่แล้วหาแม่แล้ว แม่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  ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินถุงเงินมีโลกส่วนตัวสูง ใช่ค่ะพันเขาเรียกพันขาสั้น เขาเรียกพันอะไรวะเดี๋ยวโอ้ยจำชื่อพันไม่ได้ อะไรนะอะไรอะไรกินกินนะโอ้ย มันกินขาสั้น อีกตัวหนึ่งก็สวยมากนะทุกคนแต่น้องยังไม่สบายเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้เอามาฝากเขาเลี้ยงไว้1 อาทิตย์ไปแล้ว มันกิน เอ้ย <laughs> ทานหมด ตัวนี้ทานหมดแล้วทานหมด โอเค ทานหมดแล้วลูกเหรอโอเคนะ เอ้ยโทรศัพท์อาจารย์อีกเครื่องนึงอยู่ในถุงนั่นเอามาให้อาจารย์หน่อยสิ อาจารย์จะถ่ายมันหน่อย ถุงเงิน ไอ้ปุ้ยมานี่ลูกปุ้ยจะไปหลังบ้านเหรอ มาแล้ว ถุงเงิน <laughs> นี่ส่งวิดีโอมาแล้วส่งวิดีโอมาแล้วเจ้าของส่งวิดีโอมาแล้ว อันนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งนะทุกคนนี่ เดี๋ยว ให้ดู ถุงเงิน ถุงเงิน กินแล้วนอนเหรอลูกอ๋อ กินแล้วนอนเหรอคะ <laughs> ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยทำไมวันนี้ถ่านมันน้อยจังเลยอะ อะ เอาน้อยจังเลย ยังไง ยังไงจกกกพุงหน่อยได้ไหมเกาพุงหน่อยโอเค <laughs> อ่ะถุงเงิน เดี๋ยวรอพี่ถุงทองนะเดี๋ยวพี่ถุงทองมานะลูกนะ อยู่คนเดียวไปก่อนนะเหงาเหรอลูกอ่ะ <laughs> ทำไมเหมือนแมวฟันหลอเลยอ่ะเป็นแมวฟันหลอเหรอเป็นพันฟันหลอเหรอลูกเหรอ เป็นมันฟันหลอเหรออย่าลงเล็บใส่แม่นะ อย่าลงเล็บใส่มือแม่นะเอาละเอาละเอาละสวบแม่ละอย่าสวบแม่ลูก
ไปเลยปุ้ยไปกัด
<laughs> อย่าสวบแม่เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยจัดการเลยพี่ปุ้ยจัดการเลย จัดการเลย เนี่ยมันนอนอย่างเดียวเลยจัดการมันเลย ไปเลย <laughs> จัดการมัน นี่แน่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  เพิ่งตื่นอู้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 เอาแล้ว เอาแล้วพี่ปุ้ยเอาแล้ว พี่ปุ้ยเอาเลยพี่ปุ้ยจัดการ เขาคุ้นกันแล้วค่ะเขาไม่กลัวกันแล้ว ทุกคนเขาคุ้นกันแล้วกับพี่ปุ้ย มาเลยเอ้ยเอ้ยใครจะมาเล่นแมวป้าหน้าเหมือนอันปันเลยเนี่ย
แมวอะไรอ่ะ
อ่ะ แมวป้าไงอ่ะ
แมวเหรอ เอ๊ะ
แมวป้านะ ชอบป้าป้าให้เอาไหม
เจ้าหมอ
ป้าให้เอาเปล่า
เจ้าหมอ
เอาไปเลี้ยงบ้านเอาไหม
น้อง
เอาอ่ะ
เอาว่านี้
เนี่ยบ้านแมวไง เนี่ยบ้านแมวไม่ใช่บ้านหนูขึ้นไม่ได้ลูกบ้านแมว
แมวเหรอ นี่มาอ่ะ
ส้วมแมว
แมวเหรอ
<laughs> อย่ามือไปคนนะงานหยาบเลยนะ <laughs> แต่หน้ามันเหมือนอันปันเลยเนี่ย หน้าเหมือนอันปันเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ
หน้าเหมือนอันปันเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ นี่ใจเหรอ
หมดฐานกันทุกคนเพิ่งตื่น
ที่ใจเหรอ
<laughs> โอ้ย โอ้ย
นอนหนังเหรอ
นี่ไงเนี่ยเกาพุงเกาพุง เกาพุงเกาพุงเกาพุง ถุงเงิน ถุงเงิน <laughs> ถุงเงินถ่านหมด ถุงเงินโอ้ไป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 ถุงเงิน ทุกคน ถุงทองยังไม่มา อยู่ถุง ง่วงจัดเลยอะลูกอะอย่าสวบแม่นะอย่าสวบแม่นะ อย่าสวบแม่นะ แม่เกาทองให้เกาทองให้
ได้อ่ะ
เกาทอง
ได้นี้เหรอ
เกาทองให้เกาทองให้อย่าสวบแม่สิลูก
ได้อ่ะ
อย่าขึ้นไม่ได้ลูกเดี๋ยวพัง เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบเมื่อวานมีคนกดไลค์ให้หนูตั้ง30,000ไลค์นู่นแน่ถุงเงินหนูเป็นคนดังแล้วนะ หนูเป็นคนดังในโซเชียลแล้วนะถุงเงินรู้ป่ะลูก หนูเป็นคนดังแล้วนะ แต่หนูขี้เกียจไปหน่อยนะหนูจะเล่นหนูไม่ลุกอะลูก หนูขี้เกียจไปนิดนึงนะลูกนะ อู้อู้
นะ เอามาใช้ก่อนนะ นะ
อันนี้ลูก
เรามากันนะมาวางไว้ตรงนั้นนะของใคร
มาจกพุงหน่อยเขาจกพุงหน่อย
ก็น่าลองดูแม่ผัก
เขาจกพุงหน่อยเขาจกพุงหน่อย
ผักแรกมีไหม
เขาจกพุงหน่อยเขาจกพุงหน่อย
ไม่มี
น่ารัก น่ารักจังเลย ทุกคนนางน่ารัก
เก็บ
ไป
สีดำแบบ
ยัยยัยยัย
อย่างนี้พร้อมนั่นแหละ
ถุงเงินถุงเงินน่ารัก ถุงเงินน่ารักจังเลย
เดี๋ยวแล้วก็ดูของแม่อีกอัน
ถุงเงิน ขี้เกียจจังเลยอ่ะลูกลุกที่ ลุกหน่อยดิขี้เกียจจังเลยอ่ะอะ ทำไมหนูขี้เกียจจะ <laughs> น่ากลัวจังเลยแยกเขี้ยวแยกเขี้ยวเหมือนดูน่ากลัวนะ แยกเขี้ยวเหมือนดูน่ากลัวนะจริงไม่น่ากลัวนะแยกเขี้ยวเหมือนดูน่ากลัวนะ แยกเขี้ยวเหมือนดูน่ากลัวนะ
เหล็กจะทำอะไร
กินอิ่มแล้วก็ กินอิ่มแล้วก็กินอิ่มแล้วก็นอนเหรอกินอิ่มแล้วก็นอนหนูรอฮะ
ไงเนี่ย
ตอบพุงหน่อย ถุงเงินเขาชื่อน้องถุงเงินเรียกน้องอีกถุงเงิน ถุงเงิน โอ้ดูฟันดูฟัน
ไงอ่ะ
แมวไง
แมวเหรอ
แมวเหรอ แมวเหรอ
หนาวหน่อยเหรอ
แมวเหรอ
ไหนเหรอ
ถุงเงินถุงเงินลูกชายแม่โอ้น่ารักจังเลยลูกสาวที่ไม่ใช่ลูกชายพูดผิด ถุงเงินเป็นทอมไหมลูก พอแค่นี้ ทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะคะอ่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเขาเร็ว ลง